สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่ไทอุดรเด้อเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือวันนี้นี่ผลงานของเรา มะม่วงเบาของเรานั่นเองเด้อ ปีนี้ก็ถือว่าน้องดกพอสมควรนั่นเองถึงค่อนข้างที่จะมากนั่นเองเด้อนี่เห็นไหมอีกไม่นานเราก็จะสามารถตัด ส่งตลาดได้แล้วสำหรับมะม่วงเบาของเรานั่นเองเด้อ ข้อดีคือถ้าเราตัดส่งตลาดเราจะตัดหมดทั้งต้นเลยนี่ยกชุดเลยขายทีเดียว หมดต้นนั่นเองเด้อ นี่หลังจากที่พาไปชมมะม่วงเบาของเรามาแล้วจากสวนอีกไม่นาน มะม่วงเบาเราก็จะตัดส่ง ท้องตลาดได้นั่นเองเด้อเห็นไหมอันนี้ก็อยู่กับยอดผักติ้วซึ่งตัดขายวันเว้นวันได้นั่นเอง ถ้าเรา <coughs> ตัดมันก็จะยิ่งแตกนั่นเองเด้อนี่ ส่วนฝั่งนี้ก็นี่เห็นไหมเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง เห็นไหมตอนนี้น้องก็เริ่มติดลูกแล้วแหละแต่ปีนี้ รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะ ไม่น่าจะดกนะเพราะว่าน้องเกิดแมลงนี่ น้องจะเป็นขาวๆแบบนี้อาจจะเป็นแมลงหรือเชื้อราอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ ปีนี้ก็ไม่น่าจะดกนี่เห็นไหมแต่ก็ไม่แน่เพราะว่าลูกใหม่ก็ยังแตกออกมาเรื่อยๆอยู่สำหรับ มะม่วงนี้ก็เป็นทั้งต้นเลยนะ เห็นไหมมีบางลูกที่ติดลูกแล้วสำหรับน้ำดอกไม้สีทองของเราปีนี้นั่นเองเด้อ เนี่ยส่วนด้านบนที่เห็นเป็นช่อแดงๆ ตรงนั้นคือทับทิม นั่นเอง น้องกำลังติด ช่อแล้วนั่นเองเด้ออีกหน่อยก็จะติดลูกให้เราได้เก็บสำหรับทับทิมบ้านเรานั่นเองเห็นไหม ก็ติดหลายช่ออยู่เหมือนกันตอนนี้น้องเป็นดอกเดี๋ยวสักพักน้องก็จะติดลูกนั่นเองเด้อ นี่พอน้องติดดอกปุ๊บดอกน้องบานปุ๊บน้องก็จะติดแบบนี้เลย เป็นลูกแบบนี้สำหรับทับทิมบ้านเรา ปีนี้ก็น่าจะมีกระดาษไว้ห่อเพราะว่าปีที่แล้วเราปล่อย ตามธรรมชาติส่วนมากจะมีหนอนมีแมลงมารบกวนน้องนั่นผิวก็จะไม่สวย ปีนี้เราจะมาทำการห่อทับทิมของเรานั่นเองเด้อ นี่ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นมะนาว ที่เราเลือกที่จะปลูกนั่นเองสำหรับมะนาวหน้าแล้งนั่นเองเด้อ สำหรับมะนาวสายพันธุ์ แป้นลำไพที่เราเลือกปลูกนั่นเองตอนนี้น้องก็ ติดลูก นี่เราก็จะมีมะนาวเอาไว้ จำหน่ายออกสู่ท้องตลาดนั่นเอง สำหรับมะนาวแป้นลำไพตอนนี้น้องก็ทยอย ติดดอก ออกมาเรื่อยๆนั่นเองเด้อ เราจะบังคับให้น้องติดดอกออกมาเรื่อยๆนั่นเอง ลูกไหนที่ติดลูกแล้วก็ติดไป ลูกไหนที่เริ่มติดดอกบานแล้วก็จะบังคับให้ ติดดอกทยอยออกมาเรื่อยๆนั่นเอง เพราะว่าเราจะได้มี ผลผลิตขายได้ทั้งปีนั่นเองสำหรับมะนาวสายพันธุ์ที่เราเลือกปลูกนั่นเองเด้อ นี่ นอกจากจะมี พืชผักผลไม้นั่นเอง นี่เราก็ยังมีสวนครัวน้อยๆของเรานั่นเองเด้อนี่เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นพริก กะเหรี่ยง ที่เราเตรียมลงในกระถางเพาะปลูกในกระถางนั่นเองนี่เห็นไหม ด้านบนนี้ก็จะเป็น พริกขี้หนูสวน แต่เมื่อเช้าเพิ่ง ตัดไปนั่นเอง ส่วนตรงนี้ก็เป็นใบชะพู ที่เราเลือกปลูกในกระถาง เพราะว่าบางทีเราจะตัดหรือเก็บไปทำกับข้าวมันจะได้สะดวกในการเก็บนั่นเองเด้อ ไล่เข้ามาเรื่อยๆก็เป็นพริก กะเหรี่ยงนั่นเอง ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นมะเขือ เขือยาว จากสวนของเรานั่นเองเด้อเห็นไหม ต้นนู้นน้องก็ติดลูกแล้วนี่เบี่ยงมาทางนี้ก็จะเป็นสะระแหน่ที่เราเพิ่ง ลงปลูกเมื่อกี้เมื่อวานนั่นเองเด้อ นี่ก็เป็นใบยี่หร่า ส่วน เลื้อยเข้ามาข้างในนี้อีกนี่ อันนี้ก็จะเป็นต้น อ่อนต้นพันธุ์ของพริกขี้หนูสวนที่เราเพาะไว้นั่นเองเด้อ รอน้องแข็งแรงเดี๋ยวเราจะทยอยปลูกนั่นเอง ฝั่งนี้ก็จะเป็นมะละกอ ที่เรา ปลูกไว้ เพาะไว้นั่นเอง เตรียมที่จะเอาไปลงดินตามคันนาของเรานั่นเองนี่ ตรงไหนลงได้เราก็จะลงนี่ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นมะละกอ อีกไม่นานเราก็จะมีมะละกอ ไว้เก็บไว้ขายนั่นเองเด้อส่วนด้านล่างก็จะเป็นต้นอ่อนของพริกจินดา ที่เราเลี้ยงไว้ในกระถางรอต้นน้องโตก่อน เดี๋ยวเราค่อยทยอย เอาลงดินนั่นเองเด้อ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นมะนาวอีกเหมือนเดิมนั่นเองแหละผักสวนครัวของเราก็ฝั่งนี้ก็ถั่วพู นี่น้องกำลัง เลื้อยขึ้น เห็นไหม ไปแล้วเลื้อยขึ้นนี่เตรียมที่จะให้เราได้เก็บผลผลิตในอีกไม่ช้านั่นเอง ส่วนฝั่งนี้ก็เป็น สุดยอดของเรานั่นเอง สำหรับต้นสะระแหน่ที่เราเลือกปลูกนั่นเองเด้อขยายพันธุ์ในกระถางของเราเนี่ยตอนนี้น้องกำลังสวยงามเห็นไหม ฝั่งนู้นก็เป็นต้นหอมที่เราจะ นำไปใช้ ในร้านในครัวเรือนของเรานั่นเองเด้อเห็นไหมสำหรับสะระแหน่ โอเคขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านนะครับเจอกันคลิปต่อไปเด้อไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย